ก็วันนี้ก็เป็นทริปเล็กๆกับน้องแดงนะครับ หลังจากซ่อมน้ำมันเครื่องมาก็เดี๋ยวไปดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้าง ขับจากกรุงเทพไปกาญจนบุรี ว่าน้ำมันเครื่องจะยังโอเคอยู่ไหม ก็ก่อนไปก็มีโปรเจกต์ใหม่ น้องแดงก็ได้ทำการเปลี่ยนไฟท้ายมาแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเดินทางกันยังไงต่อ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ที่แรกก็ Lake View Cafe ก็เป็นคาเฟ่ชิลๆในกาญจนบุรีอีกที่หนึ่ง ต่อมาเราก็มากันที่เขื่อนท่าทุ่งนานะครับ เป็นเขื่อนของไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ก็เป็นเขื่อนที่เหมาะการถ่ายรถอยู่พอสมควรบรรยากาศดี แต่เข้าออกอาจจะลำบากนิดนึง น้ำมันเครื่องตอนนี้ที่เราขับมาตั้งแต่กรุงเทพจนถึงกาญนะครับ ตอนนี้ก็ยังปกติดีไม่มีการกินอะไรหลังจากเราทำมา แต่เดี๋ยวยังไงเราก็ไปดูกันต่อ ว่าหลังจากจบทริปนี้ น้องจะเป็นยังไงกันบ้าง ทริปนี้มาก็เป็นทริปที่มากับฝนนะฮะก็ฝนตกเกือบทุกวัน ก็สวยไปอีกแบบ วันนี้เรามาเปิดกันด้วยที่เป็นอันซีนที่เจอโดยบังเอิญนะครับ ตอนแรกว่าวางแผนว่าจะมาทัวร์คาเฟ่แต่ดันมาเจอวัดที่มีถ้ำก็เลย เข้ามาดูซะหน่อย เดี๋ยวชื่อวัดผมจะขึ้นไว้ในคลิปแล้วกัน ก็หลังจากทัวร์วัดเสร็จเราก็มารีวิวคาเฟ่กันซะหน่อยเพื่อเป็นการปิดทริปที่ดีในวันนี้นะ ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ W Story คาเฟ่กาญจนบุรีนะครับ ก็เป็นร้านกาแฟที่กาแฟอร่อย มีมุมถ่ายรูปสวยนะครับ ใครมาก็แวะกันมาดูได้นะครับ ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว น้ำมันเครื่องเป็นยังไงก็ต้องรอกลับไปดูกันที่กรุงเทพกันอีกทีนึง ก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ